สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมสบายดี นะครับผมสบายแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมคลิปนี้เราไม่เน้นดูดวงนะนะครับผมมาพูดคุยกันนะครับผมในโชคชะตาของท่านไม่ได้เน้นดูดวง <laughs> แต่มาพูดคุย ในโชคชะตามันก็มีเกี่ยวพันกับเกี่ยวกับเรื่องดวงนี่แหละนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านอ่ะ มันไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับผมถามว่าจริงไหมสิ่งเหล่านี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันไม่จริงเท่าไหร่หรอกนะครับผมแต่มันโดนบีบบังคับโดนปิดกั้นเอาไว้นะครับท่านต้องเข้าใจนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้อมรอบท่านเอาไว้ นะครับผมถ้าเปรียบเป็นไพ่ก็มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง นะครับผมและเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงนะครับผมในเมื่อโชคชะตาท่านโดนบีบบังคับนะครับผมเส้นวิ่งมาจบท่านต้องเชื่อนะ ครับผมท่านจะไม่เชื่อไม่ได้นะเส้นวิ่งมามันจบอาจารย์ เส้นวิ่งมามันจบมันก็เป็นช่วงชะตาที่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ใช่ครับผมแต่ว่าทีนี้เรานับกันตรงกลางหัวใจนั่นเอง นะครับผมเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับผมเราก็ต้องคิดก่อนว่าสิ่งเหล่านั้น มันมีจริงนะ ครับผมมันบีบบังคับเรา นะครับผมถ้าท่านไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ท่านจะฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยนะ ครับผมถ้าท่านฟังคลิปช่องหมอซันท่านก็ต้องเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก่อนท่านต้องเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายก่อน นะครับผมเพราะว่าวันหนึ่งเราต้องก้าวไปสู่จุดนั้นทุกคนอยู่แล้วใช่หรือไม่ครับแต่ว่าก่อนที่เราจะตายเนี่ยมันมีสิ่งรอบตัวเราเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านถูกกำหนดไว้แล้วจากทวยเทพ ครับผมทวยเทพกำหนดเอาไว้ก็คืออะไรครับเทวดาประจำตัวของท่านนั่นแหละ ครับผมแล้วเทวดาประจำตัวของเรามันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะอยู่แบบมีความสุขไม่ได้หรือยังไง ก็ได้สิ ครับผมเราอยู่แบบมีความสุขได้มีเกิดความแช่มชื่นได้เกิดความราบรื่นได้ทำอะไรก็สุขสมสมหวังได้เราก็พลิกชะตาเราได้แต่กรรมก็บอกว่าหนีไม่ได้ ครับผมแต่เราทำให้มันเบาบางได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไรกระทบเข้ามาเราก็ทำให้มันไม่รู้สึกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับผมเพราะฉะนั้นสายเรื่องมือกระบาดนะครับผมหมอซันก็ขอให้คุณพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขเกิดความสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วมีความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีพอเจอเรื่องร้ายๆท่านก็ต้องเข้าใจแค่เฉยมันไปเข้าใจว่ามันเครียดนะครับลองไม่มีเงินดูดิเองจะได้รู้ <laughs> ครับผมลองดูดิลองดิ้นกับพื้นโดนเขาขับไล่สายส่งดูสิโดนดูถูกเหยียดหยามดูสิมันไม่มีใครทนไหวหรอก ครับผมอย่ามาขี้โม้เลยว่าจะทนไหวมันทนไม่ไหวหรอกนะครับครับผมน้อยคนที่จะทนไหวนะครับนอกจากครูบาอาจารย์เท่านั้นที่จะทนไหวแต่เราทนไม่ไหวนะครับผมเราเป็นสายฆราวาส นะทนไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้เป็นกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะผมในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมาปิดกั้นแล้ว นะผมถ้าเราพูดถึง ถ้าผ่อนเบาได้ไหม ก็ได้นะ ผ่อนเบาจากคาถาเวทมนต์ก็ได้ นะผมก็ช่วยสวดคาถาป้องกันนะพุทธังสัตตะระนามาปะกาลังสารานังกชามิธัมมังสัตตะระนามาปะกาลังสารานังกชามิสังฆังสัตตะระนามาปะกาลังสารานังกชามิเจ็ดจบ เกาะเพชรกำแพงแก้วล้อมรอบไว้ นะครับผมนะครับคิดถึงภาพขึ้นมาก็ป้องกันได้ นะครับผมแต่สิ่งเหล่านี้เราจะทำให้เราดวงดี นะครับกลุ่มของเราจะทำให้เราดวงดี จะทำให้เราเฮงจะทำให้เราปังแล้วเราจะทำยังไง นะครับผมก่อนอื่นแน่นอนหมอซันก็พูดไปทุกคลิปอะนะครับผมนะพูดไปทุกคลิปว่าทำยังไงหมอซันก็บอกว่าไล่มันออกไป นะครับผมสิ่งเสนียดจังไร อัปมงคลไปถามอาจารย์ที่ไหนก็ได้ถามซินแสก็ได้ฮวงจุ้ยก็ได้ทุกศาสตร์เลยไปถามหมอผีก็ได้ ท่านถามใครก็ได้เอาเหมือนกันหมดทุกรับรองได้เหมือนกันหมดไปถามพระก็ได้ พระก็ไล่เหมือนกันนับเสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยเย นะครับสัพพะทะนางนะครับก็เหมือนกันทุกศาสตร์ นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปหมอซันนะหมอซันก็พยายามเป็นสะพานบุญนะ ผมเป็นสะพานบุญแต่ว่าจะไปก้าวล่วงฟังเวอร์วังเวอร์ขนาดนั้นพูดไม่ได้ นะผมไปก้าวล่วงมันมีเยอะกว่านี้นะที่มันพูดออกมาไม่ได้นะผมมันเวอร์เกินไป <laughs> มันเวอร์เกินไปที่จะไม่สามารถพูดได้นะผมจะพูดเยอะไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้า นะผมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราว่าบ้านะผมเพราะฉะนั้นเราพูดแค่นี้พอเราพูดตามที่ครูบาอาจารย์สอนไว้แล้วเราก็มาสืบทอดต่อ นะผมเพราะฉะนั้นเรื่องราวสายลายมือกบาทหมอซันก็เปรียบนะผมกับคนที่มีเคราะห์กรรมแต่ส่วนมากจะมี นะผมลายมือตอนแรกมันไม่มีนะ มันไม่มีนะ เดี๋ยวมันจะมา พอท่านมีเคราะห์กรรมเมื่อไหร่มันจะมา ถ้าไม่มีแบมือให้หมอซันดูเนี่ยหมอซันก็จะบอกไม่มีอะไรเลยดวงคุณเนี่ยโล่งเรียบแป๊บ <laughs> หมอซันชอบคุยเล่นอย่างเงี้ยโล่งเรียบแป๊บไม่มีอะไรเลย มือแบนแป๊บ นะไม่มีโหนกไม่มีนูนนะผมเนี่ยทำแบมืออย่างเงี้ย มือแบนแป๊บไม่มีโหนกไม่มีนูนโคตรยากจนเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรลำบากเลยครับผมเพราะว่าอะไรมือมันต้องอวบอิ่ม นะมือมันต้องอวบอิ่มนะผมอวบอิ่มจับแล้วนุ่ม ผู้หญิงคนนี้จับแล้วนุ่มนุ่มนะครับอยากจะมาเป็นภรรยาใช่ไหมนะมีบุญกุศลวาสนา นะผมมือคนนี้แบนแป๊บแบนแบบโอ้โหดำก็ดำไม่เคยขัดขี้ใครเลยเขาก็ต้องดูตามนี้ใช่หรือไม่ พอดูแล้วโอ้โห ชีวิตโคตรยากจะจนเลย นะผมอย่างนี้อย่าดูดวงเลยเปลืองตังค์ เอาเงินไปทำบุญดีกว่าไม่ต้องดูกับหมอซัน เปลืองตังค์นะผมเปลืองตังค์มาดูทำไม มือมันแบนแป๊บไงแต่ส่วนมากไม่ใช่อย่างนั้นไง คนที่มาดูเนี่ยนะครับคนที่มาดูส่วนมากมีบุญกุศลวาสนา ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้แบมือออกมาแต่ละคนนะหมอซันบอกเลยนะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้รับนะครับเดี๋ยวจะอีกพักหนึ่งจะเปิดแล้วครับผมช่วงนี้หยุดพักแป๊บหนึ่งนะผมต้องเข้าใจหมอดูนะท่านต้องเข้าใจหมอซันด้วยนะครับผมพวกนี้มันดูตลอดไม่ได้นะหมอซันย้ำให้ท่านฟังก่อนนะครับท่านที่แบบหมอซันติดต่อไม่ได้หมอซันทำอย่างนี้กับหนูได้ยังไงอย่านะ อย่าโกรธหมอซันนะบอกไว้ก่อนนะท่านต้องเข้าใจหมอดูนะหมอดูแต่ละคนไม่เหมือนกันพลังไม่เหมือนกัน ครับผมหมอซันหมดพลังเร็วเพราะอะไรดูช่องหมอซันดิ สายอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจแต่ละคนเป็นยังไงอะ ท่านต้องเข้าใจหมอซันนะ ท่านจะมาโกรธหมอซันไม่ได้นะโอ้อาจารย์ไม่ตอบหนูหนูงอนเพราะว่าคนไทยเรารู้ใจกันไง ถ้าไม่ตอบไม่ให้เกียรตินะ ถ้าไม่ตอบจะไม่คุยต่อไปเลยนะ แต่ว่ามันเป็นเคสของหมอดู นะครับท่านต้องเข้าใจหมอซันด้วยนะ ช่วงนี้อาจารย์ไม่ตอบอาจารย์ไม่ให้เกียรติหนู บล็อกทิ้งเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวหมอซันก็กลับมาแล้วมันเป็นช่วงๆนะการดูดวงเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนพลังไม่เท่ากัน นะบางคนโรคภัยไข้เจ็บมันไม่เหมือนกันโรคกรรมมันไม่เหมือนกัน นะผมถ้าโรคกรรมไม่เหมือนกันวิญญาณที่ตามติดมาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นนะถ้าหมอซันเปิดมากๆช่วงไหนหยุดก็คือหยุดจริงๆครับเดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวมาก็กลับเองเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่ นะผมมันไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่มันโดนบีบบังคับให้เองต้องดู นะผมแต่ก็เป็นช่วงๆไป มาเป็นช่วงหยุด หมดพลังก็หยุดนะอย่างครูบาอาจารย์บอกครูบานั่นบอก หยุดสิโยม หยุดชั่วคราวพลังมาก็เริ่มใหม่ นะอาจารย์ก็เขียนยัน <laughs> นะครูบาเขียนยันนะแต่เราไม่ได้เข้าไปหาครูบาเลย นะผมนานแล้วไม่ได้เข้าหาครูบาเลย นะผมนะครูบาคนแน่นมาก นะครับผมดังนั้นในโชคชะตานะผมท่านต้องเข้าใจในเมื่อดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วนะผมแต่ว่าถ้าคนที่มันมีเมื่อมาดูเนี่ยโอ้โห ดวงวาสนาดีทั้งนั้น ไม่งั้นเขาไม่จ่ายตังค์หรอกเขาไม่มีตังค์จ่ายหรอกคนไม่มีวาสนาของท่านไม่เคยเจอแบมือมาโอ้โหแบนแป๊บ เหมือนกับกระดูกติดหนังอย่างเงี้ยไม่มี มีแต่คนรวยๆมาดูมีแต่คนมีบุญมาดูแล้วมีแต่คนแบบโอ้โหมีบุญวาสนาเส้นวาสนาจากเนินเนี่ยเนินจันทร์เนี่ยวิ่งทะลุไปเลย วิ่งทะลุไปเนินพฤหัสเลยอย่างนั้นเลยนะแต่ละคนเป็นอย่างนี้ไม่งั้นก็ถ้าเป็นแบบคนแบบที่ทำงาน24ชั่วโมงเส้นวิ่งบรรจบกับเส้นชีวิตเลย นะผมคนแบบนี้เยอะมากนะผมแบมือมาแทบไม่ต้องดูเหมือนกันหมดพูดไปกี่คนก็เหมือนกันหมดนะผมแต่ช่วงไหนล่ะที่จะมีเรื่อง นะครับช่วงไหนที่จะมีเรื่องเท่านั้นเอง นะผมหมอท่านก็จะบอกทักระวังช่วงนี้นะที่จะมีเรื่อง มีเรื่องอะไรเรื่องดีและเรื่องร้าย เดาไม่ได้ บอกไม่ได้เหมือนกันนะบางทีแบมือมาก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องดีหรือเรื่องร้ายแต่ถ้าเราตีตามเส้นวิ่งมามันจบเราก็จะตีความเรื่องไม่ดีนะ ผมแต่ว่าถ้าวิ่งเส้นวิ่งมาจบบางท่านก็จะบอกเป็นทุกขลาภ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะในโชคชะตาของท่านในเมื่อดวงชะตาของคุณโดนปิดกั้นไว้ นะครับ เอาง่ายๆเลย ท่านก็ตีฝ่าวงล้อมออกไปบางระจัน นะบางระจันตีออกไปตีฝ่าวงล้อมออกไปท่านตีออกได้ไหมล่ะ นะพอเข้าใจความหมายไหมผีล้อมรอบท่านไว้เจ้ากรรมนายเวรล้อมรอบท่านไว้ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาท่านไว้ ครับผมท่านตีฝ่าไปได้ไหมถ้าตีฝ่าได้เองรวย นะครับถ้าเองฝ่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เขากลั่นแกล้งเองทุกวันส่งนกส่งตุ๊กแกส่งจิ้งจกส่งสิ่งจังไรให้กับท่าน ครับผมถ้าเป็นสายเลยมือกระบาดท่านต้องเข้าใจ <laughs> บอกอาจารย์มาพูดอะไรจังไรส่งให้หนู ถ้าเป็นสายลายมือกากบาทหมอซันต้องตีความแบบนี้เพราะเส้นวิ่งมามันจบ เส้นวิ่ง3เซน6เซนเนี่ยวิ่งมามันจบมีสามเหลี่ยมขึ้นตีความทันที เอ็งเนี่ยแม่งจอมขมังเวทชาติที่แล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเอ็งโดนจัดหนักครับ ครับผมก็คือผู้มีบุญไง ครับผมดวงของท่านคือผู้มีบุญกุศลวาสนาหมอซันก็ตีความทุกคลิปไม่ใช่ดวงย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดิน นะครับผมดวงแจ็คพอตรางวัลที่1ไง นะครับผมแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมีเส้นตรงไหนล่ะ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านก็ต้องรู้สิครับผมว่าหมอซันบอกว่าสายลายมือกากบาทดี นะครับผมเราไม่พูดดีเยอะๆไง ครับเราพูดเรื่องร้ายก่อน ร้ายเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา แต่เรื่องดีอะนะครับผมเรื่องดีปล่อยให้มันดีไปเรารู้อยู่แล้วว่าสายลายมือกากบาทดวงผู้มีบุญกุศลวาสนาแต่โดนเทวดาจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมจัดหนักอย่างหนักโดนจักหนัก <laughs> โดนจักหนักแรงขนัก นะครับผมเขาเรียกว่าโดนอย่างหนัก นะครับผมแต่ท่านตีฝ่าวงล้อมได้ไหมล่ะก็บอกแล้วไงครับหมอซันบอกว่าในโชคชะตาให้ท่านเป็นดวงเทพ นะครับดวงเทพคือไม่มีใครกำหนดดวงชะตาได้ต่อให้หมอดูทำนายแม่นเองก็ทำนายข้าไม่แม่นหรอก นะผมก็คือดวงเทพไง นะผมไม่มีใครกำหนดดวงชะตาเองจะดูดวงให้เทพเหรอ ดูให้แม่นเดเองดูเลยแล้วหมอซันก็ดูยังไงเองก็เจาะไม่เข้า นะผมหมอดูเจาะไม่เข้าดวงชะตาเทพนะเพราะฉะนั้นหมอซันดูไม่แม่นหรอก เจาะไม่เข้าเว้ย ดวงฉันเป็นเทพเพราะอะไรฉันไม่กำหนดตามดวงชะตาฉันหมั่นทำบุญกุศลวาสนาฉันจัดหนักจัดเต็ม ถึงแม้ดวงชะตาฉันตกต่ำเบี้ยดินครับฉันก็ปล่อยนกปล่อยปลา รู้อัตโนมัติไงครับไม่ต้องมารอให้หมอดูทัก ไปปล่อยนกปล่อยปลานะ ครับผมทำอย่างนี้แค่ ต่อเมื่อคนถามนะถ้าไม่ถามหมอซันไม่พูด ครับเดี๋ยวซวย ผมพูดนี้ไปแก้ให้เขาไม่ได้ ครับผมไปแก้ดวงเขากำลังจะเจอนะครับแล้วนอกจากครูบาอาจารย์ ท่านมีบุญบารมีวาสนามากนะโยมไม่ทำอย่างนี้สิ ไปทำอย่างนี้สิ ไปบังสุกุลสิอะไรก็ว่าไป นะผมหลวงพี่ทำให้ผมไหมทำให้เมตตาจัดหลวงพี่เมตตาจัดนะครับหลวงพี่ป่วยเอง นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเข้าใจว่ามันเจาะไม่เข้านะครับผมดวงชะตาเจาะไม่เข้าถ้าเจอเรื่องผีปีศาจวิญญาณร้าย ดูก็ไม่แม่นครับผมถ้าสื่อเรื่องราวเล่นผีถ้วยแก้วสื่อกับมันมันก็หลอกเรา นะครับหลอกเราเราเจาะไม่เข้ามันหลอกเรามันกลั่นแกล้งเราเจ็บปวดรวดร้าวเราก็ดูไม่แม่นแล้วเราก็โดนว่า หมอซันแม่งไม่แม่นวะ ก็มันปิดเอาไว้ <laughs> มันดูไม่ได้เพราะว่าผีมันบังเอาไว้นะผมสิ่งเหล่านี้เชื่อไม่เชื่อไม่รู้เพราะว่า เจ้ากรรมนายเวรทุกคนมี นะครับเจ้ากรรมนายเวรทุกคนมี มันปิดเอาไว้เองจะเจาะเองแก้ให้ได้เลย นะผมเพราะฉะนั้นครูอาจารย์หมอไพ่ก็จะบอกเหมือนกัน นะผมน้องซัน ถามดวงวิญญาณมันดู ว่ามันต้องการอะไร นะครับต้องการอะไร ต้องการสังฆทานไหม ต้องการนะผมสังกติไหม สังกติไหมเอาไหมนะผมถวายพระไตรจีวรให้มันไหม ก็เป็นการสื่อครับท่านลองสังเกตดู นะเพราะฉะนั้นหมอดูเขาก็จะบอกว่าอะไรครับ ถามดวงวิญญาณลูกกุมารเอ้ยที่เอ็งไปทำแท้งมาเนี่ย ฮะ ข้าพเจ้าจะถามว่าถ้าไปทำสังฆทานวิหารทานธรรมทานเนี่ยครบถ้วนเลยเนี่ย เอ็งจะยอมปลดปล่อยคนนี้ไปไหม ถ้าเปิดมาปลดปล่อยได้สบาย ก็ดวงชะตาก็รอดพ้นเองฝ่าวงล้อมจากมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานั่นเอง ครับดวงชะตาจะเปิดทันที นะผมเนาะสายลายมือกากบาทนะหมอซันมาพูดคุยนะขอให้คุณมีความสุขเกิดความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นครับคลิปของเราก็ทำไปเรื่อยๆสบายๆนะรับฟังกันไปเรื่อยๆ นะครับกดนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอซันด้วย ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายนะครับสวัสดีครับ